คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไว
อืม เอ้ยไม่เลี้ยงหมาไม่เหรอวะฮะ เอาบอยว่าอะไรมึงเนี่ยเพื่อนดูหนังเปล่า ฮะวันนี้ไม่มีงานนี่เอาเฮ้ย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 บอยกี้มาดิเลย เฮ้ย น่ารักเลยไอ้ที่งานถึงไหนแล้วเนี่ย ฮะเอ้า เอ้าเฮ้ยมันเป็นที่อะไรกันเนี่ย โอ้ยนอนก็ยังไม่ได้นอนทำงานทั้งวันเลยเว้ย โอ้ยวันนี้มีเช็คงานพวกเด็กๆด้วยว่ะ โอ้ยปวดหัวปวดหัว โอ้ย เออไปดูฝ่ายการเงินก่อนดีกว่าเบลน่าจะทำเสร็จแล้วนะของเดือนนี้เบล
อืม
ของเดือนนี้เป็นไงอ่ะการเงินวันนี้ช่วงเดือนนี้
ว่าไงพี่ อ๋อเนี่ยหนูกำลังคีย์ข้อมูลอยู่ตรงนี้นะพี่พี่ลองมาเช็คดูไหมอะ
ได้ได้ เฮ้ยเบลแต่ทำไมอันนั้นมันเบลเขียน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าส่วนแบ่งของอ่าหุ้นส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพวกสปอนเซอร์อะไรประมาณนั้นนะที่เราต้องแบ่งจ่ายให้เขาอ่ะ
อ้าวเหรอโอเคโอ
ใช่ใช่
เคพี่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องแก้ให้
ได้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 โอเค
ได้
เดี๋ยวพี่ไปดูของคนอื่นต่อแล้ว
โอเคครับ
ครับทีโอ้
<laughs>
วันนี้พี่ง่วงมากเลยว่ะโอ้ย
ครับพี่ เออสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่วะน้อง
<laughs> นี่พี่ผมกำลังคัดคลิปเอ่อคลิปคลิปคลิปสั้นนะพี่คลิป short อะ
อ๋อ
เอาไว้ลงนะพี่ ให้เด็กได้ดูกัน
ไม่แต่พี่ไม่ได้สั่งไม่ใช่เหรอ
เอา
ไม่พี่สั่งอีกแบบนึงนี่ที
เอา
พี่บอกว่าไงพี่บอกให้เอาซีรีส์ทุกซีรีส์มารวมกันไม่ได้ให้ทำ
ไม่
short อาทิตย์เนี้ย
เอาใช่เหรอพี่แต่ว่าแต่ว่าผมก็เห็นว่าเออเด็กเด็กมันอยากดูนะพวกแบบว่า
เออ ไม่ใช่เอาฟังพี่สิก็พี่เป็นคนสั่งไง
ฉาก <coughs>
หืม
อ๋อรวมรวมไอ คลิปใช่ไหมพี่
ใช่รวมซีรีส์อ่ะรวมทุกตอนอ่ะ
อ๋อ
อืมไม่ได้ให้ทำ
อ๋อ
short เลย อันไหนที่ไม่ได้ให้ทำก็ไม่ต้องทำ
<coughs> ครับ
แล้วตอนประชุมไม่ได้ฟังหรือไงฮะ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
หึ
ฟังฟังฟังครับฟังฟังผมก็ได้นั่งฟังอยู่พี่
เออแล้วทำไมเราทำ short ล่ะ ทำไม
ไม่ต ผมผมผมอะไปได้เอ่อไม่ไม่พี่คือผมอะไปได้ยินว่ารวมช็อตฮาฮาไงผมผมแล้ว
นี่เถียงเหรอหึ อืม
ผมผมฟังผิดแหละ
แล้วเป็นไรทำไมหน้าซีดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเปล่าพี่ผมลืมกินซันซิล ไม่ใช่พี่ผมลืมกินน้ำพี่กินน้ำน้อย
เอาไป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 เอาน้ำไปกินไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแก้ให้พี่ผมแก้ให้
แล้วพี่ขอภายในเย็นนี้นะ
ฮะ
ขึ้นมาพี่ต้องเห็นภาพรวมทุกอย่างอะนะสเกลต่างๆเข้าใจ
เฮ้ยคลิปมันเกือบแปดชั่วโมงนะพี่รวมเลย
ไม่รู้ว่าต้องให้ได้อะพี่ถือว่าพี่สั่งแล้วพี่ให้เราอาทิตย์นึงแล้ว
ทุกฮะ ครับ ครับ
เออแล้วพี่มีรางวัลให้นี่เอาไปเป็นกำลังใจหันไปดูนี่เชียร์แมนยูไม่ใช่เหรอเอาลิเวอร์พูลไป
เฮ้ย
<laughs> ไป เฮ้ยทำงานอะไรกันไม่ได้
เฮ้ยตีป้อมตีป้อมดิเอ้ยตีดิ
เฮ้ยทำไมเล่นเกมเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ทำงาน
โอ้
นี่กูจ้างมึงมาทำงานนะนี่ไม่ได้จ้างให้มาเล่นเกมฮะ
โอ้พี่เอาก็งานมันไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเสร็จไปแล้วนิดนึง
เสร็จอะไรสั่งไปว่าอะไรตอบมาสิ
สั่งไปว่า
หืม สั่งอะไร
ผมลืมละ
ลืมแล้วได้ทำไหม
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เลยมึงมานี่มึงเข้าไปเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปข้างในก่อน แล้วมึงอย่าฟ้องนะว่ากูทำอะไรเลยทำอะไรพนักงานอะฮะมึงมานี่มึงอยู่เฉยๆทำไมมึงไม่ไปทำงานฮะ มึงไปทำงานสิเฮ้ย
พี่พี่เกิดอะไรขึ้นพี่พี่ดิมเกิดอะไรขึ้นพี่
มีอะไรกันมีอะไรกันมีอะไรกัน
ก็เนี่ยมันเล่นเกมไม่ยอมทำงานเนี่ยฮะ
เกิดอะไร ขึ้นพี่ เอ้า
เอ้า
เอ้าไม่ทำงานเอ้า
บ้านน้องไม่ทำงานนะ
มันเอาไปนิดนึงแล้วเราก็ลืมว่างานทำงานอะไรต่อมันต้องทำอะไรต่อผมลืม
รู้ไหมเนี่ย ถ้าเบลรู้เนี่ยมึงโดนไล่ออกแล้วนะเนี่ยโดนหักเงินแล้วนะ ฮะ
โอ้โห
โอ้ โอ้
ไปทำงาน
ผูกพัน
กินไปก่อน
ฮะ
ยังอีกไป
ไปได้
เชี่ยเอ้ย
โอ้โหสะดุ้งโยงเลย
อืม
ยินเป็นไงบ้าง
ครับ อ่า
ผลิตภัณฑ์
กำลังนี่อยู่พี่กำลังเปลี่ยนสีอยู่เปลี่ยนมูดอยู่
ไม่พี่สั่งอีกแบบไม่ใช่เหรออันนั้นน่ะ
ฮะ
พี่อยากได้อีกแบบนึงอันนี้มันดูมืดมนไปมันดูไม่น่ากินเลยอ่ะ
อะไรนะ แบบไหน อ้าวพี่ไม่ชอบแบบเข้มๆเหรอพี่แบบเข้มถึงใจ
ไม่พี่ไม่พี่สั่งเราว่าไง สดใส
เอาแบบสดใส
ใช่ไม่ได้ต้องการ dark ๆเลยเราไปจำผิดมาหรือเปล่า
เออว่ะ
นี่เราแอบรับงานเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย กฎบริษัทบอกว่ายังไง หืม
งานพี่งานของบริษัทอันนี้
อ๋อเหรอ แล้วทำไมเราทำผิด
มันมันมีลืมกันบ้างอะพี่ช่วงนี้นอนน้อยด้วย
อืมงั้นพี่ขอตอนตอนเย็นนะต้องได้ภาพรวมแล้วนะต้องได้อย่างน้อยอย่างน้อยต้องได้ดับแรกแล้ว
โอ้ได้ โอเคได้ครับได้ครับโอ้ยรีบรีบแก้เลย
อืมไม่ต้องมองน้องสาว
ครับครับว่าไงพี่
งานราบรื่นไหม
ราบรื่นดีครับราบรื่นดี
ไหนเราทำอะไรไป
อ่าแต่แต่ เอา ก็ตามที่พี่สั่งไง
เมื่อกี้เห็นเราเล่นเฟซนะ
โอ้ แต่ไม่ไม่ไม่พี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 ่มองผิดหรือเปล่าเมื่อกี้หนูไม่ได้เล่นเฟซ
อืมเนี่ยเกมก็ค้างไว้อยู่เนี่ย
อุ้ย อันนั้นอันนั้นเปิดค้างไว้เฉยๆพี่
ไม่พี่บอกเราว่าไงให้เราเอากล้องทั้งหมดเนี่ยมาเช็คฟุตให้มาเก็บให้มาคัดเลือกแล้วให้ส่งให้คนตัดต่อแล้วทำไมเราทำอะไรเนี่ย
พี่คิดเอง อ๋อ อ๋อแบบกับเออหนูหนูเออ
ทำเลยทำไป
อุ้ยครับครับ
ทีหนึ่งนี่กูไม่อยากตีผู้หญิงตีมึงแทน แล้วที่เหลือไปไหนยีนตอบพี่มาสิ
ฮะ
แอร์ที่เหลือไปไหน
เออไม่รู้พี่
ไม่รู้พี่
ไม่รู้
ตอบมาตอบต้องตอบไม่ได้สิบเก้าแปดอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ไออะไรวะท้องถ่ายโฆษณามั้ง
เออแค่นั้นแหละ
ใช่มั้งแอร์
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ห้องถ่ายโฆษณา
น่าจะบ้างพี่ไปดูกัน
พี่ขอตอนเย็นนะทั้งสองคนเลยนะเดี๋ยวพี่จะมาเช็ค เออรู้อยู่ยิ่งไม่ได้นอน เอออะไรกันว่าในพนักงานวันนี้ ทำไร เอามาทำไม
เออ
อะไร
จะไปหา หนังสือเพิ่มพี่เผื่อแบบมีเอาไว้ใช้
ไม่ต้องเข้าไปเข้าไปข้างในก่อนขอไปเช็คงานเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ย
อะไร
นี่ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ถ่ายโฆษณา
แล้วทำไมเอาเพื่อนกูมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ้า
พรีเซนเตอร์ไงพี่พี่บอกว่าเอาพี่บอย
ปุ้ยไม่ใช่บอย บอยไปไหมมันบิวกินไม่ใช่บอยมึงฟังอะไรให้ไม่รู้เรื่องวะ
มาเราเอามาผิดคน
ไม่ใช่พี่บอย
ไม่ใช่บอยกูพี่บอกอยู่ว่าต้องการคนนอกบริษัทเรา
เอาเหรอ
เออ
พี่มาทำไมเนี่ยพี่พี่กำลังนอน
เฮ้ยแยกแยกไม่ออกระหว่างบิวกินกับบอยเหรอวะ
บิวเออก็มันบอบอบ
ไม่รู้ไม่รู้จักกับบิวกินเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ได้ยินกินอ่ะได้ยินได้ยินอะไรบ่อยๆ
บอกว่าบอยอะไรอีกอะ
ทำไมงานหาย
โอ้ย เอาไงกับมันดีวะบอย เฮ้ยไปไปไหนก็ไปไปพ้นหน้ากูก่อนไป
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว skip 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 เผื่อเผื่อ
skip อะไรไม่ต้องแล้ว ทิ้งไปให้หมดกูบอกว่ายังไงพี่บอกว่ายังไงไม่ใช่บอยแล้วแต่งตัวอะไรมาเนี้ยอ่ะบอยเพื่อน
ชุดแกงไง
กูก็แต่งกูก็ใส่ชุดแกง
ไม่ตอนประชุมบอกว่าไงเอาพรีเซนเตอร์คนหนึ่งมาก็คือบิวกินใช่ไหมแล้วแต่งตัวไม่ใช่แบบนี้ให้มันคุมธีม
ไม่ได้ยินว่าบอยกิ้ง
บอยกิ้งอะไร ติดตลกเหรอเฮ้ยกูเค้กจุ่มหน้านี่
กูไปกิ้งตอนไหนไว้เหี้ย
พี่เป็นไรเนี่ย
แล้วใครเซ็ตกล้องอย่างนี้เนี่ยกูถามจริงดิฮะ
ผม
สอนยังไงพี่สอนให้มันเป็นอย่างนี้ต้องเลงอีกอีกนิดนึง frame rate เนี่ยอันนี้มันสำหรับการถ่ายหนังแล้วน้องชาย
ครับ
เอออีกนิดนึง เออคิงทำอะไรเนี่ยใครให้กำกับ
ผม ผม
อย่าทำเลอะหน้าที่นะ นี่หน้าที่พี่ออกไป
ครับครับ
ได้พี่คิงทับก่อนไง
เอาคิงทำอะไรสรุปคิงทำอะไร
ผมตอนแรกผมนั่งเช็ดกล้องอยู่แล้วก็มานั่งกำกับพี่
อืมแล้วมาทำอะไร
หนูเอาหนูก็คอยคุมไง
ลอยคอคุมก็จริงแต่ทำไมเราเรามีสมาธิหน่อยสิตั้งสติหน่อยฮะ สั่งงานอะไรทำไมไม่ได้อีกอย่างพี่ได้อีกอย่างนะอยากได้บิวกินได้ไอ้บอยกิ้งมาอะไรอะไรของนายนะฮะ ถามจริงสิ ฮะ ตอบพี่สิ
เพื่อนเพื่อนกูเมนมาเหรอ
ไม่รู้
แต่ละคนอะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่คุยแล้ว
ไม่ไม่เอาสคริปต์ก่อนเหรอ
เอามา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 
หายใจถ้าหายใจนี่มันจะด่ากูไหม
เฮ้ยพูดอะไรวะบอยเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหมามาทำงานอย่างดีกว่าเลยเว้ยฮะ ดูหมาเป็นแบบอย่างสิฮะสั่งอะไรยังทำได้เลยยังเชื่องเลยพวกเราทำกันไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไปเราไปนอนแล้วเฮ้ย
อ้าวอ้าว
ทำไปสิ
หนูอ่ะ
แม่งเอ้ย อืม เอ้ยไม่เลี้ยงหมาไม่เหรอวะฮะ เอาบอยว่าอะไรมึงเนี่ยเพื่อนดูหนังเปล่า ฮะวันนี้ไม่มีงานนี่เอาเฮ้ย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 มึงอะไรเนี่ยมาแฮ่แฮ่อะไรกูเนี่ยเอาเฮ้ย ไอ้บอยเฮ้ยมึงมาเห่าอะไรเนี่ยเอา เฮ้ย เฮ้ยบอยกี้มาดิเลย เฮ้ย น่ารักเลยเออเฮ้ยบอยกูไม่ตลกแล้วเพื่อนมีอะไร ไอ้บอย โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย อ๋อมึงปลุกกูเพราะตอนเย็นแล้วอ๋อให้เช็คงานโอเคโอเคมามามาเก๊กเก๊กเร็วเร็วเร็วมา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 เออไอที่งานถึงไหนแล้วเนี่ย ฮะเอ้าเอ้าเฮ้ยมึงเป็นที่อะไรกันเนี่ย เออมึงเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ มึงแกล้งกูปะเนี่ยฮะไอที โอ้งานไม่เดินด้วยแต่ละองค์ กูหยิบปืนก่อนดีกว่าเฮ้ย <coughs> เผื่องานไม่เดินทั้งหมด <coughs> อ่า อ่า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 เบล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  เบลเอ้ยเป็นไงบ้างงาน ถึงไหนแล้วเปอร์เซ็นต์เงินหึ หึ เป็นอะไรกันเดี๋ยวเห่ากันหมดเลยเนี่ยเฮ้ย อ้าว อ้าวตายโหงแล้ว เป็นอะไรกันเฮ้ย โอ้หอนี่เออเออดีไว้ประสานเสียงเพี้ยนกันหมดเลยเว้ย เออนอกจากเสียงเพี้ยนแล้วพวกแม่งก็เพี้ยนกันหมดเลยเว้ย เอาไอ้ที่นี่เป็นหมาจริงด้วยเอา มันตัวอะไรเนี่ยใครวะเนี่ย ไอ้บ้าเหรอเนี่ยฮะ เฮ้ยพยักหน้าด้วยเฮ้ยเออแจ๋วไว้เป็นหมากันให้หมดเลยเออดี ไหนเช็คงานนี่ โอ้โหไอ้ที่นี่หมาป่าเลยเว้ยเฮ้ย แอร์ เช็คฟุตยัง โอ้ โอ้ กัดกูอีกเออดี โอ้ เป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมึงเห่าอะไรกันวะ ไม่ เป็นไงติดต่อบิวกินได้ยัง เออเห่ากูอีกเออไอหิ้งไอหิ้งอีกเออดีอ้าวสตางค์เป็นไงอ้าวพุ่มกับอ้าวคิงอ้าวตายโหงละ
โห้ง โห้งโห้ง
สตางค์ดูเป็นผู้เป็นคนที่สุดคุยกับพี่ได้ไหม โอ้โหไอ้เฮียนี่จะเลียกูด้วยสตางค์
โห้งโห้งโห้ง
ไปไปหมดเลยจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลย มึงเห่าอะไรกัน เฮ้ยไป อย่าให้กูเห็นหน้าพวกมึงอีกนะเฮ้ยไป
ที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเจอต่อให้ดอกไม้มันจะสวยมาสักพังเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุก